สวัสดีครับ จากร้าน A Motorbike 8ริ้วนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอ Honda Click 110i นะครับ ระบบหัวฉีดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เรือนใหม่เป็นสีขาวแล้ว หมายเลขทะเบียน 1กไก่บใบไม้ 4692 ฉะเชิงเทรานะครับ ชุดสีเป็นสีขาวน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันกันนะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องเอาไว้นะครับ ไฟท้ายติดปกตินะครับ เล่มทะเบียนวางอยู่บนเบาะนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าติดปกตินะครับ ล้อแม็กยางหน้ายางหลังใหม่นะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องนิดนึง จุดหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ แต่ด้านขวาก็สวิตช์สตาร์ทมือปกตินะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน A Motorbike 8ริ้ว เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0812455503 เบอร์ช่าง A นะครับ อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ 0882148451 เป็นเบอร์คุณอุนะครับ เปิดให้บริการทุกวันถึงเวลา 4 ทุ่มนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ